สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม เพียง 150 บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ก็เป็นคลิปทิ้งทวนก่อนสอบ pat4 นะครับผม ซึ่ง pat4 เนี่ยในทุกๆปีมันจะออกข้อสอบเกี่ยวกับสถาปัตย์เขตร้อน มันคืออะไร มันก็คือการ ความเกี่ยวข้องกันระหว่างสถาปัตย์กับเรื่องของ แดดลมฝน สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็ออกทุกปีเลยนะครับ ผมเลยคิดว่า ถ้าจะสอบ pat4 เนี่ย ควรจะรู้ไว้ ไม่ใช่แค่น้องม.6 นะครับ ทุกคนที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยนะครับควรที่จะ รู้เกี่ยวกับเรื่องของแดดลมฝนในเบื้องต้นนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการออกแบบสถาปัตย์โดยตรง โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ในเบื้องต้นนะครับผม โอเค อันแรกเลยครับต้องรู้ก่อนเลยว่าพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ขึ้นแบบตรงหัวนะ มันอ้อมใต้ นะครับพระอาทิตย์มันขึ้นแบบอ้อมใต้นิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้อ้อมจนแบบเหมือนลูกไซโค้งอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็จะ เอนไปทางทิศใต้นิดหนึ่งนะครับผมทำให้ทิศใต้เนี่ยจะร้อนกว่าทิศเหนือ นะครับผม โอเค พอเรารู้ว่า ทิศไหนเป็นทิศร้อนแล้วเนี่ย คราวนี้ก็จะแบ่งแล้วนะครับ ในข้อต่อไปก็คือ ทิศเหนือและทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นทิศเย็น ส่วนทิศตะวันตกและทิศใต้จะเป็นทิศร้อน นะครับผม เพราะอะไร ทิศตะวันออกเนี่ยแดดยามเช้ามันไม่ร้อนใช่ไหมแต่ว่าแดดยามบ่ายเนี่ยที่มันตกทางทิศตะวันตกเนี่ย มันร้อนนะเพราะว่าแดดเริ่มสะสมและสะสม ความร้อนใน พื้นดินเนี่ยนะมันสะสม พอช่วงเย็นมาเนี่ยไอร้อนจากพื้นดินหรือซีเมนต์อาคารต่างๆมันก็คายความร้อนออกมาเรื่อยๆทำให้ทิศตะวันตกเนี่ยจะร้อนกว่า ส่วนทิศเหนือทิศใต้อย่างที่บอกไปข้อตะกี้นะครับว่า พระอาทิตย์มันอ้อมใต้ทิศใต้เลยร้อนกว่าทิศเหนือนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปครับเป็นเรื่องของลมครับผม ลมเนี่ยมันก็จะ พัดมาหลายทิศทางเนาะแต่ว่าใน1ปีเนี่ยลมที่พัดมามากที่สุดมาจากทางทิศ ตะวันตก เฉียงใต้ นะครับผม ซึ่งจะเป็นลมร้อนนะครับลมในหน้าร้อนจะพัดทางทิศนี้ซะส่วนใหญ่ หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยแต่พอเป็นหน้าหนาวมันก็จะพัดมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับผมก็มีแค่4เดือนนั่นเองนะครับ ทำให้เรา อุปมาได้ว่า ลมเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับผม โอเคครับอันนี้เป็นต่อไปความรู้เบื้องต้นนะครับผมก็คือประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ใน พื้นที่เขตร้อนชื้น นะครับผมก็คืออากาศร้อนเนี่ยแล้วก็มีฝนตกบ่อยด้วยนะครับส่งผลไปยังข้อต่อไปครับก็คือหลังคาที่ เหมาะสมนะครับผม ก็มีอยู่หลายอย่างเลยแต่หลังคาที่ไม่ค่อยเหมาะกับสภาพอากาศเท่าไหร่ก็คือหลังคาแบบ flat slab หรือพวกอาคารที่มัน ไม่มีหลังคานะครับเป็นดาดฟ้า นะครับผมอันนี้เป็นความรู้ในเบื้องต้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ไปไกลแล้ว นะครับมีการป้องกันความร้อนต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านแบบที่ไม่มีหลังคาก็ตามนะครับเป็นแบบดาดฟ้าโล่งๆเนี่ย ก็มีการป้องกันนะครับมีการคิดค้นวิธีต่างๆนะครับในการระบายน้ำฝนต่างๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ก็คือหลังคาปั้นยาหน้าจั่วมะนิลาอะไรพวกนี้ มันก็ยัง โอเคกว่านะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับผม ส่วนข้อต่อไปครับ พอเรารู้เรื่องลมเรื่องแดดและเรื่องฝนและทำให้เรา ต้องรู้ครับว่าบ้านที่ เหมาะสมกับประเทศไทยเนี่ย ควรจะเป็นบ้าน ที่มีหลังคาลาดชัน นะครับผมแล้วก็มีฝ้าที่คอยกันความร้อนจากหลังคานะครับที่แดดมันส่องลงมาเนี่ยมันจะเก็บความร้อนอยู่ในหลังคาก่อนใช่ไหม พอมันมีฝ้ามันก็จะไม่รับแดดโดยตรง และก็ควรจะมีช่องระบายอากาศ เพื่อพัดลมจากหลังคาเนี่ยครับ พัดไอร้อนจากหลังคาเนี่ยออกไปจากตัวบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านในเบื้องต้นเนาะที่แบบป้องกันความร้อนได้ดี ต่อไปครับในเรื่องของตัวบ้านแล้วนะครับรอบๆบ้านเนี่ย ถ้าอยากให้บ้านเย็นเนาะก็ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้พื้น hardscape พื้น hardscape คืออะไรก็คือพื้นที่ดาดแข็งพวกถนนกระเบื้องอะไรพวกนี้นะครับ ควรใช้เป็นแบบ softscape อย่างเช่นหญ้า ดินหรือบ่อน้ำ นะครับหรือบางทีต้นไม้เนี่ยก็ช่วยในการลดความร้อนได้ นะครับผม โอเคในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของแดดลมฝนที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมนะครับผมโอเคถ้าเกิดคุณอยู่ร้อยเอ็ดหรือสารคามนะครับผม ก็มาเรียนสีน้ำกับเราได้ นะครับผมมีคอร์สสีน้ำที่เตรียมจะขึ้นปีหนึ่งด้วยนะสอนเฉพาะช่วงปิดเทอมเท่านั้น นะครับอย่าไปรอช่วงเปิดเทอมนะครับผม มาเรียนกันได้ นะครับแล้วก็ น้องม.5 หรือน้องม.4 นะครับผม ช่วงปิดเทอมก็ว่างเหมือนกันก็ลองมาเตรียมความพร้อมกับเราได้นะครับมาเรียนสดกับเราที่ร้อยเอ็ดหรือสารคามก็ได้นะครับผมหรือถ้าบ้านอยู่ไกลไม่ได้อยู่2จังหวัดเนี้ย เรียนแบบออนไลน์ก็ได้ครับเพียง 950 บาท 9 คลิปนะครับ inbox มาได้เลยถ้าสนใจนะครับผมแล้วก็ฝาก หนังสือเล่มแรกของผมนะครับ samootsketch The Gallery นะครับผมคู่มือสำหรับการสเก็ตภาพนะครับผมเพียง 150 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจก็สั่งซื้อมาได้เลย โอเคครับ ก็ขอให้โชคดีในการสอบนะครับผมแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ